Smart TV ดูทีวีออนไลน์ไม่ต้องใช้กล่องเพียงแค่มีทีวีเครื่องนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มิวมาพร้อมกับ Smart TV แบรนด์ LG แบรนด์ดังจากแดนกิมจิ ตัวที่คุ้มที่สุดของ LG ทำไมมิวถึงบอกว่าตัว LG Series UN เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เป็น โฟร์ เค HDR TV ที่คุ้มที่สุด นั่นก็เพราะว่านอกจากจะได้ภาพที่คมชัด รองรับ HDR แล้ว ยังเป็น Smart TV ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ webOS เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และยังแถมเป็น Magic Remote แบบนี้มาให้ด้วย รูปทรงการดีไซน์นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงมาตรฐาน โฟร์ เค HDR ในปัจจุบัน ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นขาตั้งทั้งซ้ายขวาเป็นรูปทรงกิ่งไม้ ส่วนด้านล่างตัวเครื่องด้านนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ เรามาดูช่องเชื่อมต่อด้านหลังกันค่ะ ช่องต่อตัวเครื่องด้านหลังก็ให้มาอย่างครบเลยนะคะ ทั้ง HDMI ช่องพอร์ต USB ช่อง Optical ช่องต่อสัญญาณดิจิตอล และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ใช้ได้แบบทั้งใช้สายและไร้สายเลยค่ะ โหมดภาพที่ LG UN เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ ให้มานี่ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ บางคนซื้อไปอาจจะเลือกไม่ถูกเลยว่าใช้โหมดไหนดี แต่โหมดที่อยากแนะนำเลยนั่นก็คือโหมด Cinema หรือว่าโหมดภาพยนตร์ หรือจะเลือกใช้เป็นโหมด ไอ เอส เอฟ Export Bright หรือ Dark ในการรับชมคอนเทนต์แบบทั่วไป ซึ่งความแตกต่างในโหมด ไอ เอส เอฟ Export Bright กับ ไอ เอส เอฟ Export Dark นั่นก็คือความสว่างนั่นเอง ถ้าห้องสว่างก็ให้ใช้เป็นโหมด ไอ เอส เอฟ Export Bright แต่ถ้าห้องสว่างน้อยหรือห้องมืดก็ให้ใช้เป็น ไอ เอส เอฟ Export Dark นั่นเอง สำหรับการรับชมคอนเทนต์แบบ HDR แนะนำให้ใช้โหมด Cinema หรือโหมดภาพยนตร์นะคะ เพราะว่าโหมดนี้ให้ขอบเขตสีที่กว้างถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และให้ความสว่างสูงสุดก็ทำได้ถึง สามร้อยแปดสิบ นิตเลยค่ะ เสียงของรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ ให้กำลังขับมาถึง ยี่สิบ วัตต์ ลำโพงก็จะติดตั้งอยู่ที่ด้านซ้ายขวานะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ในส่วนของระบบปฏิบัติการ webOS ห้าจุดศูนย์ มีแอปพลิเคชันให้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะคะ ทั้ง Netflix Mono Viu หรือ Apple TV และอีกมากมายเลยนะคะ นอกจากนี้ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่จุใจ อยากใช้แอปพลิเคชันอื่นเพิ่มเติมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ไอ จี Content Store ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี Air Mouse จาก Magic Remote แบบนี้นะคะ ใช้เคลื่อนไหวควบคุมได้เลยไม่ต้องเสียเวลากดทีละปุ่มแล้วนะคะ รองรับคำสั่งเสียง เปิด YouTube แบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ LG Series UN เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เครื่องนี้เชื่อว่าทุกคนต้องชอบกันอย่างแน่นอน เพราะว่าครบครันทั้งภาพเสียง แม้กระทั่งลูกเล่นจาก LG webOS ห้าจุดศูนย์ และยังแถมเป็น Magic Remote แบบนี้มาให้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่ชอบทีวี LG หรือทีวีรุ่นอื่นๆนะคะ เช่น Sharp Samsung Haier หรือรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกับทางสยามชัยได้เลยนะคะ หรือที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่สยามชัยผ่อนง่าย ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะคะ แล้วก็จ่ายงวดแรกรับสินค้าได้เลย